โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV อีกเช่นเคย ตอนนี้ skin ยีน่ามาฮะ ซึ่งผมก็เคยเห็นมันเข้ามาแล้วแหละ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้สุ่ม เพราะตอนนั้นยังไม่ได้เล่น แล้วก็ยังไม่ได้ทำ YouTube ด้วย ซึ่งมา วันนี้เราจะมาสุ่มสกินยีน่ากัน มา ซึ่งไอตอนแรกเนี่ยผมสุ่มไปแล้ว คือไอจำไอกิจกรรมเติมคูปองได้ไหม มันจะให้มาสอง สองอะไรจันทราสักอย่าง ซึ่งเราสามารถเปิดด้านในทั้งหมดโดยการใช้ สามสิบสี่ คูปองกับอีก สอง จันทรา มา แล้วเนี่ยแหละได้รอบแรก เหลืออีก ห้ารอบเลยเหรอ มาทุกคนหลังจากพี่ไปเติมมาละ คือก็ไม่อยากเสียเยอะ ขอ skin เลย จะได้ไหม หืม เลี้ยวไปทำเหี้ยอะไร โอ้ย อืม คือ ถ้าเราเหมา เราจะเสีย พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า แต่ถ้าเราไม่เหมา เราจะเสีย สองพันเก้าสิบสี่ มันก็ต้องเสี่ยงหน่อย ไป โอ้ย โอ้ย แม่งเลย แม่งเลย สามหนึ่งในสามดวงผม ผมเป็นคนดวงดีอยู่แล้วหนึ่งในสามมา โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้เหี้ยเหมาไอ้สัตว์ เอาไอ้เหี้ย กูลืมดู โอ้โห ไปกดอันแพง โอ้ โอ้ย เจริญละกู
ไอ้สัส
ชีวิต คูปองกูไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว กูก็โง่ไปไม่ดูอีก เจริญละกู โอเค ก็เสร็จ จบ ตังกู เหลือ สามพันหก รอสกินหน้า สกินอะไร เดี๋ยวไปสุ่ม
Melt away all the armors in the nine states.
สกินโอ้โห
Forge them into the brightness of the universe.
โห ถ้า เปิดมาอย่างงี้ โอ้ย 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 สกินเท่ สวยดี สวยดี แต่ปกติยีน่ามีดาบคู่ไม่ใช่เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่าได้เวลาหัดเล่นยีน่าซะแล้ว
The firelight does not diminish.
โอเค เรามารีวิวกันดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันมันจะมีท่าอะไรปกติไหมอ่า ถ้ายืนเฉยๆมันนี่มีดาบวนรอบตัว เอ้ย มีดวงดาวอยู่รอบๆด้วยว่ะ สวยสวยสวยมาก ต่อไปท่าวาร์ป
Day and night rotate.
นี่
The firelight does not diminish.
สวย สวย เอ้ย ฟินิกซ์เหรอ ไม่ ไม่รู้ ไม่รู้
See the battlefield's merits
ท่าวิ่ง มี emote ด้วย นี่ว่า
in the blink of an eye,
นี่ emote โยนดาบ
turn to dust and soil.
นี่ โชว์ให้โชว์โหดไปหน่อย เฮ้ย emote เอา โอ้โห emote ไว้เล่น เฮ้ย แล้วมีดาบใหญ่ ดาบใหญ่น่าจะเป็นตอนใช้ ulti แหละ อืม
The first is for the destiny of heaven, and the second is for the common people.
ไป นี่ปุ่ม ตอนกดปุ่มเป็นอย่างนี้ โอ้ สวย สวยมาก นี่ท่าฟันปกติ นี่ นี่ ไหน skill หนึ่ง โชว์ เฮ้ย ปกติ เวลามันใช้
Beyond all personal thoughts,
มันต้องใช้ให้โดนด้วยนี่หว่า คูดาว
establish the right path in the human world.
โชว์โชว์นี่เป็นรูปพระจันทร์ขึ้นด้านบนว่ะ เฮ้ย โอ้โห เต็มดวง โชว์ เฮ้ย เดี๋ยวมันติดแค่รอบเดียวเหรอ ไม่รู้อะ เล่นไม่เป็น เช็คกัน ติดแล้วโดนอะไรอะ อ๋อ โดนใบเหรอ โจะโจะเฮ้ย จีอีน่าเล่นง่ายนะเนี่ย นี่ โอ้โห เท่ ปาออกไปกัน นี่ สวยมาก สวยมาก นี่ เฮ้ย ด้านล่างเหมือน เออ เป็นเวลาแบบ ด้านล่างเป็นรูปดวงจันทร์ แล้วก็ค่อยๆ ลดลง ลดลง ลดลง
The heart and spirit of the people.
นี่ สวยสวย สวย สวย นี่
Neither heaven nor earth can match.
อืม มาดู ulti กันดีกว่า
Clear and bright,
นี่เอาใหม่
like the glow of the blazing sun.
อันนี้ตอนที่เปลี่ยนจากดาบเล็กเป็นดาบใหญ่นะ
Clear and bright,
โอ้นี่ฟันรอบๆเป็นสี
like the glow of the blazing sun.
ส้มแล้วก็มีนกตามบินตามนกฟินิกซ์ละมั้ง
Bright and clear,
นี่ อันนี้ก็เปลี่ยนดาบเล็กก็เปลี่ยนเป็นตามสีดาบเลยมั้ง
like the glory of the bright moon.
ตามสีดาบเลยนี่ เปลี่ยนเป็นดาบส้ม
Bright and clear,
ดาบฟ้า ดาบน้ำเงิน
like the glory of the bright moon.
สาฟ้าแหละอืม มา มา
Clear and bright,
สีส้ม
like the glow of the blazing sun.
นี่ โอ้ย อุ้ย เปล่งพลัง เปล่งพลัง เฮ้ย ด้านล่างมีชาร์จอย่างนี้ด้วยนี่
Break the sky.
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เหมือนกันด้วย นี่ ถ้าชาร์จไม่เต็มมันจะฟันเป็นคลื่น คลื่นดาบไป แต่ถ้าชาร์จเต็มเป็นฟินิกซ์ เปล่งออกไป โอ้ย โคตรเท่ skill เนี่ย นี่ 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 เป็นการจ้วง จ้วงดาบไป
God's light shine upon all.
จ้วงดาบไปไว้ด้านหน้า โจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะ สนุก เฮ้ย ต้องหัดเล่นยีน่าแล้วแหละ จะได้มีตัวเล่นนอกจากทาชิมั่ง โอเค โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สำหรับการรีวิว ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอสักถึง ห้าสิบ ห้าสิบ ซับก่อนตอนนี้ อยากไลฟ์ อยากไลฟ์มั่ง เวลาเล่นอะไรเผื่อคนอื่นจะมาเล่นด้วย <laughs> โอเคทุกคนแค่นี้แหละ เจอกันนะครับ กดไลค์ด้วย บ๊ายบาย